วันนี้หลังจากของหมดไปหลายวัน กระเป๋าหนัง GWO ที่โรงงานเข้าเพิ่มจำนวน 100 ใบ ทางร้านเปิดสินค้าและแจกของรางวัลให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ กระเป๋าที่แจกแบรนด์นี้สวยงาม และมีคุณภาพดีอยู่เสมอ จริงๆ แล้ว กระเป๋ามีป้ายของแท้นำเข้าจากอเมริกาพร้อมถุงหิ้วสวยกว่าภาพที่ทางร้านโพสต์ ซิปทำจากโลหะคุณภาพสูง ปั๊มโลโก้ มีความหนา ไม่เป็นสนิม ซับในกระเป๋าจะเป็นผ้า เปิดกระเป๋าจะรู้ว่านี่คือแบรนด์ GWO ของแท้ เนื่องจากทางโรงงานนำเข้าล็อตนี้ โดยไม่ผ่านคนกลาง กระเป๋าใบนี้ราคาจึงถูกราคาเพียง 599 บาท มาพร้อมกระเป๋าสตางค์หนังใบยาว สายของกระเป๋ามีความหนามาก ไม่ทำให้ปวดไหล่ ผมใช้กรรไกรขูดขนาดนี้แต่หนังกลับไม่เปลี่ยนเลย หนังวัวทั้งแผ่น คุณไม่ต้องกังวลคุณภาพดีจริงๆ จุดไฟโดยตรงบนหนังมีแต่ควัน ไม่ไหม้ครับ เป็นหนังแท้ 100%ครับ โรงงานมีหนึ่งล็อตเท่านั้น ราคาดีที่สุด เท่าที่เคยมีมากระเป๋าลดราคา 50%และยังมาพร้อมกับกระเป๋าสตางค์หนังคุณภาพสูงอีกด้วย กระเป๋ามี 3 สี มาพร้อมกระเป๋าตังค์สีเดียวกันกับสีกระเป๋าสะพายที่คุณเลือก เหลือเพียง 100 ใบในราคาโรงงานรีบคว้าด่วนๆเลยครับ